สวัสดีค่ะ มาพบกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ <laughs> มื้อนี้ก็อารมณ์ดีแน่ลันลันลาลันลันลาเมิดมือมือนี้นะคะ ซุมเจ้าได้เบิ่งบ่ <laughs> พอได้หัวอยู่เด้อ้ามีหน้าบักยำใหญ่เด้อมื้อนี้ ยำทะเลเดือด เดือดพวดพัดพวดพัดพวดพาด ก่อนจะกินยำทะเลเดือดมีข้าวสวย แล้วก็มีอัน อองมันปูของน้องดาเพิ่นฝากมาให้กินค่ะ เป็นตาแซบตาแซบขอซิมก่อนโหลดล่ะ มันเป็นตาแซบแห้งแหม อืมคิดอยากพอดี เพิ่นฝากมาให้ซิมเนาะค่ะเนาะกะ มันเป็นตาแซบเว้ยอดบ่ได้ก็เลยอัน เป็นตาแซบคัก จัดดูจักคำดูก่อนสิกินเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันขอใส่อันนี้ก่อนจักบาทมันเป็นตาแซบแฮงอีหลี เนี่ยหุงข้าวเรียบร้อยว่าสิกินข้าวเหนียว ก็เลยบ่เอาอันอันนี้ก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเก่า ใส่เข้าไป ขออนุญาต แซ่บอีหลี จะได้กินนอกรอบ อืม สุดยอดค่ะ แล้วก็มีนี่เด้อ หมกหมกอกลองสุกค่ะ มื้อนี้ลีลาในจักหน่อย สดคำแรกเลยด้วยหอยเชลล์ค่ะ แล้วก็สิมีไข่ ไข่อัน ไข่กุ้งเนาะ หอยเซลล์ อันเพื่อนฝาก เพื่อคนถามอีก ตัวก็ได้กินแต่อันอันนี้แฮะ ตลาดเดี๋ยวนี้กะ ไม่อยากไปนะ บ้านหนูห่างแมคโครสองกิโลหนึ่ง หนูก็เลยบ่อึดแต่ ผัก หอยนางรมค่ะ ไม่ได้กินข้าวมืดมื้อค่ะ กินเทื่อเดียว มื้อละเทื่อค่ะ นอกจากมื้อใดอยากฮะ กินหลายๆ น้ำหนักลงโลนึง <laughs> ทุกอย่างคือของแช่แข็ง ยกเว้นหอยนางรม สะดวกสบายอยู่ กินเครื่องหนากินสวบก็ได้บ่ยาก น้ำบักยำไย บ่ได้มีขายอันว่าเป็นพันธุ์ยำไยสีทองสีแทงทางไหนเด้อ <laughs> ซองนี้มักเว้าเนี่ย ลันลันลาม่วนหลายลันลันลาอย่างน่ะ พอได้หัวได้คำอยู่ดอกค่ะ กรรเชียงปูว่าเขาเอิ้นว่าปู บ่กรรเชียง ปูแกะ ถ้าร้านเอาไปขายก็สิหลายบาทเติบ อืม อืม ปูไข่ดอง แซ่บ ฮือนี่ก็คือแซบหั่นล่ะค่ะ เจนนุ่นโบแม่นบ่ ลันลันลาเหมือนมือดีคือกันได้มันบ่เครียดนะ ปลาหมึกค่ะ หอยเซลล์ตัวใหญ่ นำเข้าจากประเทศหยังบุ บ่ได้นำเข้าจากทางใด ฝนตกใส่หลายหลายเดี๋ยวนี้นะ ยำทะเลแท้เนี่ย มา ปูแกะพร้อม ปูม้าแกะพร้อมทานซื้อมาแบบนี้ได้นี่บ่ได้บ่ได้แกะเองซื้อแบบนี้ ดองอีปู ใส่เขาจักบาท มื้ออื่นสิได้ไปสอนแล้วค่ะ โรงเรียนสอนพิเศษ มีสอนออนไลน์ได้บาทเนี่ย สิไคแน่แล้ว ไคแน่หมายถึงว่า มีหมู่บ่ฟุ้งซ่านบ่เหงาล่ะ มีหมู่เด็กน้อยนะพอได้เว้านำเด็กน้อย ใส่รสคำใหญ่ๆ เลิศอยู่ สามสิบกีบ ลืมกิน บ่ได้อยู่ในทะเลเด้อนี่ <laughs> ก็เป็นตาแซบโพดจะคำเนี่ยบักม่วง หวานดีเป็นตาหน่าย <coughs> หนูเป็นคนกิน ข้าวใส่กับหวานได้ บ่มีปัญหา แซ่บ กล่องละร้อยห้าสิบขายถูกถูก ก็พอดีซื้อนะ เปรียบเทียบหม้องอื่นขายได้หลายพร้อมสี่ตัวมั้ง แบบนี้นะ บ่สี่กับสองนี่ล่ะ ช่วงนี้สี่ทุ่มไปออกจากบ้านนะแจ้ ผู้ใดจะออกก็ออกจากบ้านตั้งแต่สามทุ่ม กลับเลยตีสี่ <laughs> ถ้าเมียถามสมมุติมีครอบครัว มันติดเคอร์ฟิวตัว บ่ผิดดินะ เว้าหยอกขำๆกันไป เขาไม่ให้กลับวางสิตัวเนาะ สละตัว บ่ออกไปใส่ค่ะดีที่สุดละ โอ้ย อยู่ซื่อๆก็บ่เมื่อยนำหยังดอก เหียนบ่ได้ก็บ่เหียน เมื่อยนำเงิน เปิดไมค์แล้วบ่ เมื่อยหลายนำเงินนี่บอกซะ กินหอยนางดู หอยนางตัวใหญ่มาก ลาลาลา อารมณ์ดี จากเครียดมาหลายมือก็สิรับแสบอยู่ดอกมือนี่ เครียดนอนบ่หลับ เมื่อคืนนอนหกโมงเช้าเจ้าเสือบ่ โอ้ยมือนี้ต้องหลับ สมัยฮัดเต้นท่ามันอยู่ <laughs> ไปเบิ่งเด้อ มีความสุข ไปผู้ใดว่าบาก็สั่ง เบรกก่อน อิ่ม สิไปต่อไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมหนูค่ะขอบคุณมากๆนะคะ อันนี้สิไปต่อไลฟ์สดเด้อ มื้อนี้กะ ลาลาลา บ๊ายบายค่ะ